สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายดวงนะครับของผู้ที่เกิดลัคนาธนูราศีธนูเนาะให้ผลในช่วงของเดือน เมษายนเลยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างเนาะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นอันไหนที่ไม่ดีไม่ตรงไม่ใช่ไม่ต้องรับไปนะครับ ถ้าต้องการดูดวงส่วนตัวดวงมีไลน์ที่ใต้คลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับตัวด้วยเป็นกำลังใจกับตัวด้วย แล้วก็ฝาก Facebook Page นะครับชื่อเดียวกับช่องเลย D.O.Activity เนาะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์อื่นๆที่จะตามมาจากช่อง ไม่ว่าจะเป็น Vlog พยากรณ์ดวงรายไตรมาสดวงรายเดือนดวงรายสัปดาห์ที่ทำให้กับทุกท่านอยู่แล้วเป็นประจำนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับอ่ะ สำหรับชาวธนูเนาะคนที่มีคู่คบกันมามากกว่า สามถึงหก เดือนขึ้นไป หรือเพิ่งมีกรณีกันมาหมาดๆนะครับ สามารถไปดูตั้งแต่เฟสแรก เฟสหลังโดยทำ time stamp ให้สำหรับคนโสดนะครับ ไม่ต้องกังวลเนาะ ในส่วนของความรักก็ต้องบอกเสมอนะครับว่าไพ่เป็น vice versa เนาะอาจเกิดขึ้นสลับกันได้นะครับ ก็อย่าเอาไปจัดหรืออย่าเอาไปตัดสินคู่นะครับนะครับ ขอให้เอาไปเป็นแนวแนวทางนะครับ อืมถ้าถ้าสามารถรับไปเป็นแนวทางได้ก็จะดีใจกว่านะครับ มากกว่าที่แบบอินว่าเธอต้องอย่างนั้นเธอเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อยากให้เห็น ทุกคนมีความสุขอ่ะอืมประมาณนั้นดีกว่านะครับอืม ชาวธนูเนาะเป็นยังไงบ้างในช่วงก่อนหน้านี้นะก่อนหน้านี้ก่อนจะเข้าเมษานะครับเป็นยังไงบ้าง นะครับ ต้องบอกก่อนว่าในหลายๆคู่เนาะมันมีในเรื่องความเปราะบางในความสัมพันธ์กันมานานแล้วนะครับ โดยเฉพาะในความสัมพันธ์ที่อืมบางคนน่ะ กรณีที่หนึ่งนะอาจจะด้วยการที่ คนรอบข้างหรือคนในบ้าน ของฝั่งใดฝั่งหนึ่งอาจจะมีผลต่อความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะ มากนะครับ มีสิบดาบกับ สี่ ไม้เท้าขึ้นมาอืม เรากำลังมองว่าฝั่งหนึ่งอ่ะค่อนข้างเจ็บปวดแต่ฝั่งหนึ่งอ่ะกำลัง อารมณ์มันต่างกันโดยสิ้นเชิงอ่ะเข้าใจใช่ไหมอืมมันเหมือนกับว่าคนที่บ้านฝั่งใดฝั่งหนึ่งน่าจะมีผลต่อความสัมพันธ์นี้อย่างมาก นะครับมันก็เลยอาจจะเป็นการที่ ไพ่ใบต่อมามันก็เลยเป็นเจ็ดไม้เท้าคือมันเป็นเรื่องของการหาลู่ทางเนาะว่าจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อหรือมันยังโฮความสัมพันธ์ไว้ได้ ในบางคู่เนี่ยต้องบอกก่อนว่าอ่า มันอาจจะเป็นเรื่องของการที่แบบ มีอีกความสัมพันธ์หนึ่งเลยแล้วคือเหมือนกับว่าเขาก็ทุ่นความสัมพันธ์ที่เป็นตัวจริงไปเลยหรือในการที่คุณก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติแล้วเขาก็อยู่กับตัวจริงของเขาประมาณนั้นเลย นะครับ ในช่วง เมษาเป็นยังไงบ้างนะครับในช่วงเมษานี้ต้องบอกก่อนว่า เอ่ออารมณ์ค่อนข้างดิ่งพอสมควรนะ ภาพรวมเลยเนาะของชาว ธนูนะครับก่อนจะไปสู่บทสรุปว่าทั้งเดือนนั้นจะเป็นยังไงเนาะ อืม คนมีคู่หลายคนเหมือนใช้เวลาอยู่คนเดียวมากกว่า เพียงเพราะว่าหนึ่ง บางคู่มันเป็นเรื่องของการที่แบบเราไม่มั่นใจในตัวคนรักว่าท้ายที่สุดแล้วว่าเขาจะอย่างไรกับเรา เพราะว่ามีสองดาบขึ้นมา โดยกระมังว่าบางคู่มีเรื่องของการปิดหูปิดตา เพราะยังรักเขาอยู่ อืม เรายังรู้สึกว่าคนที่เราเราเนี่ยแหละ เราให้ใจไปหรืออะไรก็ตามอ่ะ เราก็คาดหวังว่าให้สถานการณ์หลายๆอย่างมันดีขึ้นนะ อืม เก้าดาบ บางทีมันเป็นในเรื่องของการกังวล ในความสัมพันธ์เลยว่าแบบ เอ๊ะ เหมือนบางทีมีการจำลองสถานการณ์ว่าถ้าเขาเป็นแบบนั้น ถ้าเขาแบบนี้ แล้วผลที่ตามมา คือหมอน เหมือนกับว่า มองความเป็นเหตุเป็นผลในอนาคตอะที่มันยังไม่เกิดอะเข้าใจใช่ปะคือเหมือนหา ตรรกะอะไรไม่รู้อะมันมาจัดอนาคตตัวเองอะอืม <laughs> ซึ่งบางทีอะ มันก็เลยเป็นภาวะของการที่ อืม จะใช้เวลาพิสูจน์บางอย่าง และจะใช้การคาดการณ์พิสูจน์บางอย่างด้วยนะ เออ เพราะว่าในระยะ ณ ปัจจุบันมันเป็นแบบนี้ อืม ณ ปัจจุบันมันเป็นความไม่มั่นใจล้วนๆเลยในบางคู่อ่ะ มันเหมือนกับว่า ยิ่งคบไปแล้วเหมือนมันเหมือนเราเจออะไรที่ เฮ้ย เขายังใช่อยู่หรือเปล่า หรือเขาไม่ใช่กับเราแล้ว อะไรแบบนี้ครับ อืม มันก็เลยค่อนข้างมีผลเนาะ มีผลมากๆเลยด้วยนะครับ ต่อความสัมพันธ์ เอ่อ มีผลยังไงบ้างหรอ มาดูฝั่งแฟนเนาะ ค่อนข้างไปเร็วนะ เพราะว่าหน้าไพ่คือแบบ อืม ชัดมากอะ The Tower เนาะ คืออย่างที่บอกว่าบางคนอะมีการที่แบบ เหมือนขอจบเลยอะเอาจริงๆ เหมือน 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 มัน เหมือนมีการเปรยว่าแบบขอจบ ซึ่งบางทีมันมีเรื่องอารมณ์เข้ามาด้วย อืม มันมีอารมณ์ของความที่แบบ ถ้าคุณยังเป็นการที่แบบทีเล่นทีจริงกับเรา หรือเป็นความที่คุณยังไม่มั่นใจในตัวเรา เราก็ถอยออกมาเลยก็ได้ อะไรแบบเนี้ย เพราะว่าเขาเป็นคนที่ไวมากตัวเองมาก แต่การถอยของเขา เขาจะถอยยังมีชั้นเชิงมากเลยนะ หรือการที่แบบเขาจะไม่ไปต่อ หรือการที่จะโฮความสัมพันธ์ไว้ หรือจะจบจริงจบไม่จริง หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ที่แน่ๆคือเขาจะไปอย่างมีชั้นเชิงมากเลย อืม ไปจริงไหม ดูว่าทันกันอะงานเนี้ย คือฝั่งคุณน่ะ ทันกันในบางอย่าง คือเหมือนกับว่า ฉันหนักแน่นว่าท้ายที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะอะไรเงี้ย อ่ะ ฉันอยู่ก็ได้ แต่คุณน่ะ แต่คู่กรณีคุณขอโทษ แต่คู่กรณีคุณน่ะ มันเป็นอารมณ์ของการที่แบบ อืม ถ้ามาแล้วมาไม่เต็ม หรือถ้าอยู่แล้วก็อยู่ไม่เต็มใจไปก็ไม่เต็มร้อยอย่างเงี้ย ฉันก็ขอแบบนี้บ้างแล้วกัน แต่ฉันขอในเวอร์ชั่นที่ เจ็บแสบเลยนะ ต้องบอกแบบนี้ก่อนเนาะ ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรก็ตาม แต่ที่แน่ๆเขาไปอย่างมีชั้นเชิงมากครับ เพราะว่าลึกๆเขาก็รู้ว่าตัวเองอ่ะอ่าบางคู่เนาะมันอาจจะด้วยแฟน แฟนมีฐานะ ทางสังคมหรือหน้าที่การงานหรืออะไรก็ตามที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะเพราะฉะนั้นการไปอ่ะเขาก็จะให้เกียรติ คือชาวธนูเนี่ย อืมอ๋ออันนี้คนรักเนาะแต่กำลังมองว่าคือชาวธนูส่วนใหญ่อ่ะค่อนข้างให้เกียรติคนรักนะ แต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งอ่ะบางทีคนรักก็ไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่อืมประมาณนั้น นะครับ บทสรุปเนาะ ทั้งหมดทั้งมวลถามว่าไปต่อกันไหมในบางคู่เนาะมันเป็นภาวะของการที่นั่นแหละจบแล้วก็จบไม่จริงนะครับ บางคู่ก็คือเป็นในเรื่องของการที่อ่ะบอกไปแหละแต่ก็ไปไม่จริงอืมบางทีก็มีการให้โอกาสกันด้วยอืมในขณะเดียวกันน่ะ คนกลางอาจจะโดนตีและโดนลุมอ่ะเข้าใจใช่ปะซึ่งมันถามว่า มันก็เลยมีการให้โอกาสกัน ทั้งสองฝั่งด้วยนะเออปัญหาเดิมๆก็ยังมีกลับเข้ามาเรื่อยๆ The Wheel of Fortune นะครับ แล้วก็อีกสามใบคือ อ่ะ ขออีกใบสิ อืม นั่นแหละสามดาบบางคนอยู่แบบ third party ก็อยู่เลยครับอืม ดูอ่านอย่างอื่นได้ยากมากอ่ะเอางี้ดีกว่าอืม หรือบางคนมันเป็นเรื่องของการที่คาดหวังให้เขาดีขึ้นเขาไม่ดีขึ้นอ่ะไม่ว่าไม่ว่าเขาจะนำความสัมพันธ์เอ่อนำปัญหาในความสัมพันธ์แบบไหนมาก็ตามนะ อืม คาดหวังมากเลยในช่วงนี้ชาวธนูค่อนข้างคาดหวังกับคนรักค่อนข้างเยอะค่อนข้างสูง นะครับแล้ว อืม King of Cups ด้วยมันเป็นในเรื่องของการที่ คนกลางอ่ะอยากเก็บ หลายๆความสัมพันธ์ไว้ แม้ว่าชาวธนูจะพยายามหลบเลี่ยงการมองเห็นอะไรแบบนี้แล้วก็ตามนะต้องบอกงี้นะครับ คนโสดเนาะคนโสดนะโสดสนิทนี่เราต้องบอกก่อนว่า อืม เหมือนคนมีคู่อย่างหนึ่งคือเหมือนคุณก็ไม่มั่นใจอ่ะเพราะเหมือนกับว่าตัวตอนนี้เหมือนตัวเองกำลัง กำลังคาดหวังกับอะไรที่แปลกๆมากเลยคือเหมือนคาดหวังกับความสัมพันธ์ที่ก็ไม่รู้ปลายทางมันเลยนะในบางทีอ่ะคือเหมือนกับว่า มีคนเข้ามาแต่เหมือนกับว่ายิ่งเขาไม่ให้ความมั่นใจอ่ะแต่เราก็จะทำปิดหูปิดตาไปก่อนทั้งที่ความจริงเราก็ไม่มั่นใจเลยว่าเอ้ยการอยู่กับคนนี้มันดีแล้วมันอยากทำให้เราไปต่ออยากพัฒนากับเขาไหมเราไม่มีคำตอบตรงนั้นเลยเหมือน have no idea ครับคือเหมือนกับว่าใครอยู่อยู่เราก็คุยไม่อยู่เราก็ไม่คุยอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้บางทีคนที่เข้ามาเนาะเข้ามาเนี่ยบางทีอ่ะพูดตรงๆมาบางทีก็คือเหมือนตัดจบเราเลยมาก็มาแบบงงๆมาแล้วก็มาเหมือนแบบใจร้อนกับเราอะไรแบบเนี้ยซึ่งเราไม่ชอบแล้วบางทีมันเหมือนกับว่าเราและเขาก็ไม่ชอบด้วยนะคือแต่อยู่ๆมันใจร้อนกับเรามันก็เลยความสัมพันธ์อ่ะมันก็ไม่ไปต่อแต่บางทีมันก็ทำให้ชาวธนูค้างเติ่งอะไรบางอย่างไป ในขณะที่บางคนก็มาทรงดีเลยอืม หุ่นหมีมาเชียวอืม ทรงดีทรงดีมาเลยแต่มันเหมือนกับว่า ทรงดีแต่นิสัยไม่ใช่เออประมาณนั้นนะมันก็เลยทำให้บางทีอ่ะชาวธนูอ่ะก็แอบกังวลเนาะอืมในระยะยาวมันจะรอดหรือวะ <laughs> อะไรแบบเนี้ยอืมเพราะฉะนั้นการเข้ามาในช่วงแรกๆอ่ะ เหมือนกับว่าการคอนแทคอะไรกันบางอย่างมันยังจูนกันไม่ลงตัวเนาะอืมอาจจะต้องให้เวลาหน่อย นะครับ ซึ่ง ถามว่าชาวธนูก็ไม่ได้เร่งรีบแหละแต่ถามว่าก็ปล่อยปล่อยไปบ้างมีความสุขกันไปบ้างปล่อยปล่อยไปบ้าง โสดที่มีคนเก่าโสดที่มีคนเก่านี่แอบลังเลแอบลังเลกับการที่แบบว่า อืมอืมอืมเห็นว่าเออชีวิตก็ต่างคนต่างอยู่มันก็อาจจะสบายใจดีแต่ทำไมเหมือนลึกๆก็แอบอืม อยากกลับมาก็ได้นะอืมอยากกลับมาก็ได้แต่ขอขอขอเล่นตัวหน่อยเออภาษาชาวบ้านคือแอบขอเล่นตัวแต่บางทีอะคิดถึง เหมือนเหมือนเราอยู่กับอยู่โสดมานานเนาะแม้ว่าเราจะเลิกกับเขาไปนานแล้วอะไรแบบเนี้ย แต่ถามว่ามีโมเมนต์ของการคิดถึงเขาไหมคิดถึงอืม บางคู่ถ้ากลับมาช่วงเนี้ยดูกำลัง ไม่แน่ใจว่าเหมือนมีการให้โอกาสกันไหมอืม บางคู่อาจมีบางคู่อาจจะเป็นการที่ปรับความสัมพันธ์กันใหม่ คืออาจจะไม่ใช่ฐานะแฟนแต่ก็คือปรับไปเป็นแบบอื่น มันเหมือนต้องขอคุยกันก่อนถ้าจะปรับความสัมพันธ์ นะครับ เอ่อไพ่ Oracle เนาะสี่ใบนะครับไปค่อนข้างเร็วนะครับเพราะอ่านได้ค่อนข้าง รวบและง่ายมากนะครับ Make a decision เนี่ยคิดว่าน่าจะมีผลต่อความสัมพันธ์ทั้งคนโสดและคนมีคู่เลยสำหรับชาวธนูมันเหมือนกับว่า เหมือนต้องมานั่งกลับกรองความสัมพันธ์อะว่าจะเลือกแบบไหนทั้งคนโสดและคนมีคู่เลยนะเพราะยิ่งบางคู่ที่แบบมีปัญหากันมานานรึงรังกันมานานเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องเลือกกันค่อนข้างเยอะเลยแหละ perfect setting perfect setting นี่ต้องเป็นอะไรที่อย่างแรกก่อนเลยโดกำลังมองว่า คุณค่อนข้างคาดหวังในความสัมพันธ์ว่าแบบอืม มันต้องดีนะมันต้องดีกว่าการอยู่คนเดียวแน่นอนอะ แต่ทั้งคนโสดและคนมีคู่คือมันเหมือนตอนเนี้ยคือค่อนข้างตึงในหลายๆเรื่องเกินไป อย่าลืมลงรายละเอียดในเรื่องของการที่เรา perfect เราคาดหวังความสัมพันธ์ที่ perfect เราก็ต้องลงรายละเอียดที่ perfect ไปด้วย มันเหนื่อยแน่นอนอืม แต่ถามว่าจะเน้นหนักเน้นเบาอยู่ที่รายละเอียดตรงไหนเท่านั้นเอง Pause บางความสัมพันธ์ยอมรับว่าบางทีมันไปต่อกันไม่ได้แต่แต่ว่าถ้าจะให้แบบตัดจบเลยถามใจดีๆนะอืม ไพ่ก็เลยขึ้นแนะนำว่าบางทีอาจจะต้องหยุดก่อน พักก่อน ถ้ามันเหนื่อยเนาะบางทีเรายังไม่ต้องรีบตัดสินไปก็ได้ครับเพราะเหมือนตัดสินไปบางทีอาจจะไม่ได้คำตอบที่ตรงใจคุณนะอืม ในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ ทั้งคนโสดและคนมีคู่เลย break through อย่าเก็บความอัดอั้นตันใจเอาไว้มากมายเกินไปจนบางทีมันแก้ไขไม่ได้แล้วนะ มันเหมือนกับว่าคุณไม่ปล่อยวางในบางอย่างคุณปล่อยไม่ลงและปลงไม่ได้ในบางอย่างมันก็เลยเป็นความรู้สึกของการที่หนักอึ้งอยู่อย่างเงี้ยแล้วพอถึงเวลาปั๊บเขาก็จะ ทั้งคนโสดและคนมีคู่เลยนะคือเหมือนคนมีคู่เนี่ยจะหนักตรงที่แบบพอวันหนึ่งมันไม่เปิดใจในเรื่องการที่จะไปต่อกันอะ หรือไม่เปิดใจยอมรับปัญหาที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์อะมันก็เลย การไปต่อมันก็เลยอาจจะต้อง งั้นโฮไว้ก่อนไหมล่ะพร้อมแล้วค่อยมาคุยกันอืมประมาณนั้นอะสำหรับคนโสดอะมันจะเป็นเรื่องของการที่ สำหรับคนโสดนี่มันเป็นอารมณ์ของการที่ลึกๆอะ ปิดหูปิดตาให้มันพอดีเนาะเออถ้าอยากได้ความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าเรามันชัดเจนกับตัวเองที่สุด เพราะบางทีการเริ่มอะไรแบบไม่ชัดเจนมันก็จะไปแบบไม่ชัดเจนไปแบบ unclear เริ่มแบบ unclear ก็ไปแบบ unclear เลยนะครับเห็นแบบเนี้ยอืมประมาณนั้นขอบคุณมากนะครับสำหรับชาวธนูเนาะมีความสุขมากๆนะครับโชคดีในเรื่องความรักสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ